วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bee Swarm การกลับมาใน Bee Swarm ครั้งนี้ ผมต้องการกลับมาเพื่อย้อนอดีตสู่วันวัน ไม่มัวรอช้าอยู่ใหญ่ ไปเริ่มเกมมาได้เลย มีอยู่สาม quest ที่เราต้องทำก็คือ การเก็บดอกไม้จากป่าเห็ด การเก็บดอกไม้สีฟ้า และการเก็บดอกไม้จากต้นโคลเวอร์ แม้ทั้งหมดนี้สามารถทำให้เราปลดล็อก quest ต่อไปได้นั่นเอง ก่อนนี้พวกเราจะไปเก็บดอกไม้ ชนิดใหม่ๆกันนั่นเองเราจะต้องซื้อเป็น นี่ ของใหม่อุปกรณ์ใหม่แม่เหล็กไฟฟ้า ที่น่าจะมีอานุภาพในการดูดดอกไม้ที่อย่างทันท่วงที โอเค quest แรกของเราไปเก็บดอกไม้เออจากที่ไหนนะ เออป่าเห็ดปะ ก็ลองไปดูดอกป่าเห็ดดูก่อนนะทุกคนนี่ไง ดูซิโยใช่หรือเปล่า อุ้ยปลาปอ โอ้มันเข้ามาแล้ว โอ้ไม่ไม่ไว้ไม่ยายายาโอ้ my god โอ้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  วิพอเราฆ่าเราได้เราได้ของเป๊ะเลยเฮ้ มันว่าไอ้ปลาแลปอพวกนี้น่าจะไม่มีพิษภัยขนาดนั้น โอเคเก็บไปเก็บไป โอเค ตอนนี้เราไปทำ quest แรกเสร็จแล้ว quest ต่อไปก็คือการไปเก็บดอกไม้สีเออดอกไม้ clover ปะวะ รับนะ ต่อไปให้เราไปเก็บดอกไม้ clover โอเคไปเก็บกันเหมือนว่าตอนนี้ผมจะมีเพื่อนใหม่ทั้งสองคนในโอ้ my god วันไม่ผมแม่ชอบเป็นความรุนแรงมากเลยแต่ผมต้องวิ่งหนี โอ้ my god เอาไปไกลๆคนที่อยากจะเก็บดอกไม้ clover โอ้โอ้แลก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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วมันมาเดินไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โหเก็บอยู่กับพ่อกันกันบอกบูว่าจะไม่ตายว่าจะไม่ตายว่าว่าจะไม่ตายดีนี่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 โอ้โอ้ลอด ตอนนี้ผมกลับมาเพื่อล้างแค้นไอ้ตัวที่มันทำผม ไปจัดการบัตจะให้บัตเตอยู่โดนเราไปได้ค่ะบัตนั่นแหละนั่นแหละมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วค่ะมันโอ้นั่นแหละสวย อ่าในที่สุดเราก็สามารถเก็บตัวนี้แบบสบายๆว่าเพื่อนเราตายไปหมดแล้ว ตอนนี้ quest ผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเหลือแต่ quest สุดท้ายก็คือ quest เก็บดอกไม้สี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 ฟ้าสีฟ้าข้าวข้าวยาโอเคบัดตายไปแล้ว อู้ดอกหอมเจ็บเลย โอเคไปได้เวลาเลิกฟาร์มกันแบบยาวๆอีกแล้ว ก่อนที่เราจะไปเก็บดอกไม้กันไปเราต้องไปซื้อของก่อน นี่ดูซิว่ามีของอะไรที่ขายหรือเปล่า ไหนดูสิอยากได้กระเป๋าไหมจังเลยเนี่ย อ่า เก็บได้เท่าไหร่เนี่ยอู้สามพันห้าร้อย โอเคไปยาวๆ โอ้ my god เน็ตเมร์ตั้งนานเราได้ของใหม่มาเราได้เอกมาดูซิว่าเราจะได้อะไรจากการเปิดไข่ก้อนนี้ ดูซิอันไหนนะอันไหนอันไหนนะไข่นี่ไง อ่ะเรามาดูกันอุ๊ยเราได้ไข่ระดับแร เป็นพื้นตัวอะไรไม่รู้อะเอออู้คาถานะ stamina ยี่สิบ speed สิบห้า attack สอง นี่เพิ่ม boost อะไรต่างๆสินะ มันว่าเมื่อมันระเบิดจะทำให้เราได้รับของด้วย โอ้โอเคน่าสนใจ เดี๋ยวว่าเราจะเริ่มไปที่เดนใหม่กันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่น ตับ quest กับไปมีเกนี่ก่อน นี่ใช่ไปที่แดนใหม่ที่เขาว่ากัน มาเราพลังกายเข้าไปกันเลยดีกว่า โอ้โหเริ่มมา What the hell โอ้โอ้บาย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 ยาโอ้ยี่สิบแปด อ่า oh my god oh my god but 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 ไม่ตายมันเลือดเยอะมากมันเลือดเป็นร้อยเลย but โอ้เพิ่งจบกับป้าไปแล้ว อย่าอย่าอย่าเข้ามาวิ่งก่อนวิ่งอย่าอุปตาบาปตาบาโอ้ดูนี่ก็มีโอ้ดูยี่ปีตัว oh my god วิ่งแต่ละแต่ละปีขวดสุดโหดเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งโอเค โอเคได้ดูสิว่าคนสุดโหดที่จะตายหรือเปล่า กระโดดไปฮือพอเอา เอาไม่ได้เชียวอีก ผมเริ่มหมดความอดทนจะไปที่บ้านนี่แหละ ดูสิว่ามันเอาไม่ถ่ายก็ทางดีวะ การเข้าไปเอ๊ะเก็บไปสิ่งนะแม่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ผมว่าผมเริ่มเจอแล้ว นี่ปะ เอา กระโดดไปฮือพอเอา เอาไม่ได้เชียวอีก ผมเริ่มหมดความอดทนจะไปที่บ้านนี่แหละ ดูสิว่ามันต้องไม่ถ่ายก็ทางดีวะ การเข้าไปเอ๊ะเก็บไปสิ่งนะแม่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ผมว่าผมเริ่มเจอแล้ว นี่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าอยู่ตรงเดียวไปหลังนี้วินั่นไง โอ้โหเสียเวลามาตั้งนาน โอ้ my god โอ้ โอ้ my goodness มาตั้งนานทำไมเพื่ออะไรเนี่ย เอ๊ะอยู่ดีๆก็ตอนมืด เออปีศาจมิกตัวคือเรือ โอ้ โอเค เราขาดสี่พันโหสี่พัน มาเก็บไปเยอะๆเลยโอ้เฮ้โอ้ มันฟันอะไรอะ invisible อะ แต่แรกไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง เอ๊ะตอนนี้ เราน่าจะเก็บโอ้ยจะแม็กอยู่ละ เดี๋ยวเอาไปขายก่อนแล้วค่อยกลับมาดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรแบบนั้น เราต้องใช้อัปเกรดก่อนนี้เราต้องอัปเกรดพื้นของเรานี่อัปเกรดพื้นก่อน เออมีอะไรอัปเกรดอีกบ้างไม่มีแล้วเนาะ โอเค เราไปกันที่เรียกว่าต่อดีกว่า โอ้ยเดินไปยาวๆอีกแล้ว ในร้านพึ่งโอ้ยหกพัน โอ้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อุ้ย ทำไมก็ใส่ตัวนั้นนะ อุ้ยหดไปเต็มเลย เห็นไหมนะอุ้ย invisible เฮ้ย invisible บินบ้า Oh my god ว่าอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหจับลาดโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยอุ้ยของเต็มเลยช่วยเก็บเลยโอ้ยอุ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 ้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด มีเห็ดด้วยอะไรอะ เออเออเอออุ้ยเหลียดปั๊บเนียนเนียนเนียนนี่ไอ้อุ้ยต้องเก็บแทนดีกันโอ้ไรวะเนี่ยอัดมันคืออะไรอะเอ้าเช้าแล้ว มันคืออะไรวะ เออ เอาโคตรไฮหมดเลย อุ้ยแต่แบบแต่แต่ที่โคตรบุกมาแม่งก็มีแม่งเละดูเลย โอ้ my god แต่ละคนที่โหดกันหมดเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้แต่หกได้พอเดียว อุ้ยแต่พอเราเพื่อนเสร็จละโอเคต้องไปส่ง quest ก่อน ขอส่ง quest ได้ อู้แรมไม่สองพัน เอ๊ะน้ำผึ้ง โอเคตอนนี้ quest ต่อไปคือเราต้องไปเก็บอะไรไม่รู้ red flower มัน โอเค เรามาเอา เอาของที่เราเว้นเหลือติดตัวไว้เอาไปทำให้เสร็จกันตอนนี้ ก็ที่พวกเราจะเอาไปทำ quest อีด้วยปวดลักกินเลยรักอัดมาจูก โอ้ย โอเค โอเคหมายว่าตอนนี้ก็เสร็จหมดทุกอันแล้วนะแล้วก็เราก็ต้องไปทำ quest ต่อไป ไปเราพูดหน่อยเดินทางกันดีกว่าเออฮะเออฮะโอ๊ยโอ๊ยว่าไม่ได้เฮ้ยบอส โอ้ยบอสอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้โหพึ่นเวลาเลยโอ้ยอะไรเนี่ย เพิ่งเราไปต่อสู้กับพึ่งบอสโอ้แล้วพูดก็รู้นะโอ้ my god อะไรวะเนี่ย พอน้ำน้ำน้ำเต็มมือเลยโอ้โห โอ้ my god Oh my god damn bro damn อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไปลืมมัน ลืมมันฆ่ามัน เอ้ยเอ้ยฆ่ามันหามันมาใกล้ตายแล้ว โอ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำ อุ้ยน้ำน้ำโคตรเจ็บเลย Oh my god damn bro damn damn โอ้โอ้ยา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  โอเคโอเคลบก่อนลบก่อนลบประเก็บของลบประเก็บของ มันใกล้ตายอ่ะมันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้วนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเลือดนิดเดียว ตาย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 แล้ววิ่งเลยไม่กี่ร้อยแล้วอุ้ย โอ้ พอมันตาย Oh my god เลยว่าเพิ่ง knock up แบบบัมบัม my god โอ้โหเร็วขึ้นสี่เลยโอ้สี่ทุกตัวเลย โอ้ อยู่ดีก็เจอบอส อะไรอยู่วะเนี่ย เออโอเคเก็บดอกไม้แดงต่อ oh my god พอเจอบอสก็ต้องมาเจอแกอีกเหรอเนี่ย โอเคคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้ทุกคน Goodbye และโชคดีกับทุกคนเลยนะครับ